ชาวเน็ตเขมรได้โพสต์ภาพวัดเก่าแก่ของประเทศเขมรกับพีระมิดของประเทศเม็กซิโก พร้อมระบุข้อความว่า คิดเกี่ยวกับมันโบราณทำไมมันคล้ายกันจัง ชาวเน็ตไทยก็เลยเข้าไปช่วยคิดหาคำตอบให้ มาฟังความคิดเห็นของพวกเขากันครับ รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับ คนแรกเป็นคนเขมรได้บอกว่าเจ๋งไปเลย ถัดมาเป็นคนไทยเข้ามาตอบว่าไม่ต้องมโน คอมเมนต์ถัดมาก็เป็นคนไทยได้มาตอบว่าอีกแล้วเขมรก๊อปปี้เม็กซิโก ถัดมาเป็นคนเขมรได้เข้ามาตอบว่าอดีตเรามีเครื่องบินและเรามีกล้อง
ว่าไป ว่าไป
คนไทยได้เข้ามาบอกว่าไปไกลถึงเม็กซิโกเชียวหรือถึงว่าค่าสิงโต คอมเมนต์ถัดมาได้บอกว่าก็ตลกดี ถัดมาเป็นคนเขมรได้เข้ามาแปะธงชาติเขมรและรูปหัวใจ คอมเมนต์ถัดมาเป็นคนไทยได้บอกว่า พระเจ้าแตงหวานนั่งเครื่องบินไปสร้างไว้ ถัดมาเป็นคนเขมรดูจะไม่พอใจเป็นอย่างมาก ได้เข้ามาบอกว่า สงสารแม่คุณจังที่มีผัว อีควายกระเทยอย่างคุณ เหมือนว่าลูกชายของเธอจะโง่เขลาและโง่เขลา
กรีดกรีดร้องเป็นกระเทยควาย แล้วมันดักหัวใครด้วยวะ
ตอแหลข้าเนี่ยไม่มีทางเป็นผู้เป็นคนกับเขาได้หรอกนะ ดูสิใส่กางเกงในสีแดงทุเรศทุเรศจะไปฉลองตรุษจีนหรือไงไม่มีใครเขามองกันหรอกนะจะบอกให้
ว้ายกรีดแดนซี่อยากตาย
จากนั้นคนไทยหลายๆคนก็ได้พากันเข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่า ข้ามทวีปเลยนะนั่น เอาจริงหรอ สยามมันเล็กไปต้องไปไกลระดับทวีป คนเขมรก็ได้มาตอบกลับว่าหุบปาก ประเทศไทยต่างหากที่เป็นประเทศก๊อปปี้และอย่าคัดลอกวัดโบราณของเราหรืออะไร เช่นรอยสัก คนไทยได้เข้ามาบอกว่า
จะมาเสียงดังแข่งกับแม่
อย่าบอกนะ มึงจะไปเคลมเม็กซิโกเขา คอมเมนต์ถัดมาเป็นคนไทยได้บอกว่า มันบอกอียิปต์กับเปอร์เซียรออีกนิด มันกำลังสลักอยู่ จากนั้นเจ้าของโพสต์ซึ่งเป็นคนเขมรได้เห็นคอมเมนต์ของคนไทย ก็ได้รีบเข้ามาตอบกลับอย่างไวว่า
นี่แน่มากหนีตามเธอมาช่วยคอยดูซิเฮ้ย
กัมพูชาไม่ได้ก๊อปปี้เม็กซิโก แต่กัมพูชาก๊อปปี้จากบรรพบุรุษของคุณในยูนนานประเทศจีน
น้ำหน้าแบบนี้มีคนมาช่วยก็แปลกแล้ว ตามมาให้หมดเลยนะ
สัญญาสถานฟ้าลำยุขั้วล่ามาชุมนุมเฮ้ยจ๋อ
ถัดมามีคนเวียดนามได้ผ่านมาพอดี จึงได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น
เฮ้ยเสร็จแน่ยายแกแน่จริงอย่าหนีนะเคลมตัว
ไม่รู้ว่ามีความแค้นส่วนตัวกับประเทศเขมรหรือเปล่า ได้บอกว่า ราคาถูก เคลมโบไชน่า มักมีความภาคภูมิใจเกี่ยวกับอาณาจักรอังกอร์ในอดีต
ขอรายงานอีเจ๊ปากหมามันจุดแล้วเคลี้ยงไปสิ
แต่ตอนนี้ลูกหลานของอังกอร์เปรียบเทียบความภาคภูมิใจของพวกเขากับอารยธรรมที่เถื่อนในโลก
อย่าเพิ่งไป
กูไม่เชื่อ
ใหม่ ตลกและถูกมาก
ตาวัก
ไปอย่างคุยอย่างเลย
ถัดมาเป็นคนเขมรได้เข้ามาบอกว่า ทำโดยมนุษย์ต่างดาว
ว่าไงนะ ดูกูหน่อยชะตากรรมกูมาตกถังอยู่นี่ทำไมกูมาอยู่นี่ส่งซิกแล้วเข้าได้ครับ
จากนั้นชาวเน็ตต่างๆได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นบอกว่า วัดต่างดาว กรีก อิสราเอล เยรูซาเล็ม อียิปต์ ใช่ ฉันคิดอย่างนั้น มนุษย์ยุคเดียวกันความคิดก็คล้ายๆกันครับ เพราะมีหลายวิธีที่จะซ้อนหินและแกะสลักมัน ไปไกลถึงเม็กซิโกเชียวหรือ เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมศาสนาสถาปัตยกรรมแต่ไม่เกี่ยวกับเขมรแน่นอน เพราะแตงหวานไปปล้นมา เขาถึงบอกว่าเป็นเจ้าของแต่สร้างไม่ได้ ซ่อมไม่ได้แต่ก่อกำแพงเท่าชีวิต อยากจะได้จังแต่ดูแลไม่เป็น สร้างเองก็ไม่เป็น ไม่มีคิดจะหาทำด้วย สมควรให้เขาด่า เขมรมโนเก่งจังตื่นได้แล้วเขมร คนเขมรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า แต่ประเทศไทย สยามเริ่มก่อน คนไทยได้เข้ามาตอบกลับว่า จะก่อนหรือหลังไม่สำคัญ กองทัพสยามเป็นผู้ที่กวาดล้างอาณาจักรอังกอร์ และทำให้ประเทศคุณอยู่ภายใต้สยามเป็นเวลาหลายร้อยปีอย่างแน่นอน จากนั้นคอมเมนต์ก็จะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่โดยบอกว่า แต่แปลกนะในยุคเก่าๆจะคล้ายๆกัน ทั้งที่การล่องเรือข้ามทวีปสมัยก่อนน่าจะยาก ตอนนี้กัมพูชากลายเป็นเรื่องตลกของอาเซียน และได้มีคนไทยได้มาแปะรูปภาพแกะสลักบนกำแพงหิน ซึ่งเป็นรูปกงจักรคล้ายในธงชาติอินเดีย คนไทยได้มาบอกว่าจารึกอินเดียที่สวยงาม ถัดมาคนเขมรได้มาบอกประมาณว่า เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาของพระพุทธศาสนา ไปทำวิจัยเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของคุณมีอยู่ทุกที่ในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ มันเรียกว่า วงล้อแห่งชีวิต เป็นวัฒนธรรมชาวฮินดูที่พระพุทธศาสนาได้รับมา มันมาจากธรรมะของพระเจ้า วิจัยเกี่ยวกับล้อนั้นบนวัฒนธรรมฮินดู คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาตอบว่า ตรงกลางคือจากอโศกมี 24 แฉก คอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาถามว่าสองประเทศนี้เกี่ยวข้องอะไรกัน มีคนมาตอบว่าเป็นพีระมิดคล้ายกัน และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า แสดงว่าเม็กซิโกสร้างไว้ทั้งสองอันคนเม็กซิโกเก่งจริงๆ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
ดู
เพื่อเป็นกำลังใจ
ไม่ใช่คนหอนขี้เลือนนะ
และเพื่อรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆจากโลกโซเชียล ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยอย่างสูง
ไปอีกแล้วดูท่ากูซะก่อน จุกเว้ยลง
គុនខេមវលខេត្តតាកែវគ្រូបង្វឹកលោកមួយ
พลังคางคกของสำนักคุนลุนเนี่ย
ក៏
แย่แล้วสิ
មកពី